ขาวิชาการพัฒนาสังคมนะครับ ขอเสียงตบมือด้วยกันนะครับ เชิญที่เลยนะครับ ด้านหน้าถ่ายภาพร่วมกันก่อนได้นะครับ กรรมการทุกท่านก็สามารถลุกขึ้นไปถ่ายภาพร่วมกันก่อนได้นะครับ
อ๋อถ่ายถ่ายโอเค
โอเค
ถ่ายยังเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่ชาลีไปไหมเดี๋ยวหนูถ่ายให้
โอเคได้ครับได้ครับ โอ้โหแล้ว
เข้าด้วยนะคะ <laughs> อ่ะพี่พี่ขยับได้เลย
ฝากน้องน้องอ่านั่นนะครับฝากฝากฝากถ่ายรูปให้นิดนึงครับ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม อีกทีนะคะ
โอเคนะครับ
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรพัฒน์นะครับเป็นอย่างสูงเลยนะครับวันนี้นะครับท่านต่อไปนะครับ คุณสุรศักดิ์ศรีพิบาลนะครับที่ปรึกษาและพัฒนาศักยภาพบัณฑิตครูอาสาของสถาบันเพื่อการสร้างชาตินะครับ หรือพี่ตู้ของเรานะครับหลายท่านก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับ พี่ตู้นี้ก็ทำงานเกี่ยวกับเยาวชนทั่วประเทศเลยนะครับการรีทูเนียมการพัฒนาศักยภาพนะครับอยากเก่งอยากมีความสามารถอยาก พูดต่อหน้าที่สาธารณชนระดับหลายพันได้ก็มาขอวิชาความรู้จากพี่ตู้ได้เลยนะครับ นะครับท่านต่อไปนะครับคุณประมินทร์อินชูนะครับกรรมการบริหารสภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหรือพี่ประมินทร์ของเราได้เองนะครับ น้องๆที่เกี่ยวกับนวัตกรรมก็สามารถมาขอความรู้ได้นะครับเดี๋ยววันจริงนะครับเราก็จะเชิญสภาอุตสาหกรรมนะครับของการค้าแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดฉะเชิงเทรามาเยี่ยมชมนะครับเพื่อไอเดียของน้องๆนั้นจะเอาถูกไปต่อยอดพัฒนาต่อไปในจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ขยายไปในภาคตะวันออกด้วยนะครับ นะครับต่อไปนะครับคุณจุไลรัตน์เหมสิรินะครับกรรมการบริษัท Special Care Service จำกัดคณะทำงานพัฒนาท้องถิ่นชุมชนภาคตะวันออก อี อี ซี นะครับหรือพี่กวางของเรานะครับ อ่านะครับขอบคุณมากเลยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณวรัตยานะครับวรรัตน์เสวตนะครับเลขานุการคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมในสภาผู้แทนราษฎรนะครับหรือพี่โยของเรานะครับสามารถ ทักทายได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสได้ถ่ายภาพรวมด้วยกันนะครับเดี๋ยวน้องๆมีโอกาสได้ลุกขึ้นยืนนะครับเดี๋ยวเชิญตากล้องนะครับอยู่ด้านบนเวทีนะครับเดี๋ยวถ่ายจากบนเวทีลงมานะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือครึ่งห้องประชุมนะครับอาจจะต้องขยับนิดนึงนะครับ ขยับ ตากล้องขอตากล้องสักหนึ่งตรานะครับ
โอ้แล้วท่านท่านรองเออท่านรองยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย